สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ราคา ZMT ร้อนแรงมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาดูก็ แทบจะต้องขยี้ตานะคะ เพราะว่าราคา ตอนเมื่อเช้านะ เปิดดูตอนสายๆอะค่ะ ประมาณ 49 บาทกว่าๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ราคาก็ทะลุ 50 บาทขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะ ทำราคา all time high ตลอดเลยนะคะสำหรับ ZMT ใครที่ลงทุนไว้ตั้งแต่ราคา 4-5 บาท 7 บาท 8 บาทนะอย่างป้าเข้าตอน 7 บาทกว่าๆนะ ก็นั่งยิ้มอ่ะนะคะ นั่งยิ้มแต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็เหมือนที่ป้าเคยบอกอะ ว่าราคาเหรียญคริปโตนี้มันจะมีความผันผวนสูงมากนะคะ มันจะไม่ได้ขึ้นอย่างเดียว แต่เวลาลงมันก็ลงเยอะด้วย เวลาขึ้นก็ขึ้นเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผน วิธีการลงทุนของตนเองให้ดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามาก่อนที่ราคาจะขึ้น มาแบบนี้นะคะ ป้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปอัปเดตราคาเหรียญคริปโตกันนะคะ อันนี้เป็นราคาเหรียญคริปโตในแอป ZIPMEX นะคะ Bitcoin อยู่ที่ราคา 1,766,222 บาท ZIPMEX Token 51.62 บาท Bitcoin Cash 16,865 บาท Ethereum 55,006 บาท Ripple 13.80 บาท Litecoin 6,758 บาท Tether USD 31.05 Gold 1,759 C8 Plus 32.64 USD Coin 31.11 Chainlink 875.58 OmiseGO 154.98 Swipe 95.30 Maker 66.785 Enjin 66.45 หยวน Finance 10,000 ก็ขออภัยค่ะ 1,121,468 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญทั้งหมดนะที่อยู่ในแอป ZIPMEX นะคะ สำหรับใครที่เคยถามป้าไว้ว่าตอนที่ ZIPMEX Token ราคา 28 นี้ควรเข้าไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ราคามันขึ้นมาที่ 51.77 นะคะ ยังไงก็ตามก็รอดูราคาหลังวันที่ 16-17 มีนาคมอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นวันแรกนะคะที่จะมีการปล่อยเหรียญออกจากซิปล็อกมานะคะ ซึ่งการตัดสินใจของ นักลงทุนที่ เคยโอนเงิน ZIPMEX เนี่ยเข้า ZIPMEX Token เนี่ยเข้าไปล็อกเนี่ยก็จะตัดสินใจอยู่ 2 ทางนะคะ ก็คือทางแรกนะคะก็คือ โอนกลับเข้าไปล็อกเหมือนเดิมไม่ขายนะคะ ส่วนทางที่2ก็คือ ขายแบ่งขายทำกำไรนะคะ แบ่งขายเพื่อเก็บกำไรนะคะ ก็ต้องมาเดากันนะคะว่านักลงทุนชุดแรกนะคะ ที่โอนเข้าซิปล็อกเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไร รอลุ้นกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะมารายงานสถานการณ์ให้ทราบเป็นระยะเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ